เอาสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมตัวซีเมอร์แล้ววันนี้เราจะมาทำทำอะไรวะ
ทำอะไรวะ
มาเล่น มาทำ
ทำอะไรวะ
เขียนชื่อนักแคสเกมแบบ ลืมเปลี่ยนภาษานะผม เดี๋ยวเราจะมาไอ้นี่กันจะทำกันนะผม โอเคนะผม คนแรกที่เราจะทำก็คือสกิททีวีแล้วกันนะภาษาอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษโอเค เราเขียนนะผมส กิด อ่าทีวีอ่า <laughs> นะครับผมสกิดทีวี ตัวอะไรไปไหนเราไปให้สิริอ่านนะผม อ่า อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงอ่ะ อ่านะผม อ่าสิริ อ่าน ไม่ใช่ดิอันไหนอันนี้ดิ
หานพพออา
เอาพอพอ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
หานพพออา
หานพอพอ โอเคนะผม คนใหม่คนใหม่ คนนี้นี่ ใครดีวะ ใครดีวะ คิดก่อนคิดก่อน เอาชื่อคนดัง แป๊บหนึ่งนะผมคิดแป๊บหนึ่ง เออมันต้องคนนี้แล้วเต้เอ็กเซนไฟเออร์เนี่ย เขียนไงวะแป๊บหนึ่งนะ เออ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เต้ อ่า เดี๋ยวนะไม่ได้มันต้องเขียนเป็นตัวใหญ่ด้วยนะผม แป๊บหนึ่งนะ เต้ วัก แล้วก็ เอ็กเซน เซน ไฟเออร์ นี่มันต้องคนนี้เลย
ก๊อปก๊อปดิ
ภาษาเหี้ยอะไร เดี๋ยวสิริอ่านได้ทุกอย่าง สิริจัด
ฮฤดอดอแดงโดด
ทะลุเดินดอนแข่งโดน
ฮฤดอดอแดงโดดฮฤดอดอแดงโดด
ทะลุเดินดอนแดกเดิน
เหี้ย
เดี๋ยวเราเอาคนใหม่ ใครวะ ต้องคนนี้ O P C T V นี่ นะผมมันต้องพี่บูม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเอาซีรีส์จัด
พอทะหอ
พอทหอ
พอทะหอ
พอทหอ โอเคอันนี้ไม่ค่อยหา ใครอีกวะ เดี๋ยวผมคิดแป๊บหนึ่ง อ๋อ รู้แล้วครับ รู้แล้วครับ คนนี้เลยครับ อ่า วี วี เอฟ เว็บคุง แป๊บหนึ่งนะผม เว็บ เว็บคุง นี่ นี่ต้องคนนี้ครับ วี วี เอฟ เว็บคุง อ่านครับ
พอหดไฟอะมายือ
<laughs> ฟอ ฟอโหดไฟเอาไปยื
ฮอหดไฟอะมาย
พอืโหดไฟเอามายื
อ
ชิบหาย หา หาใช้ได้ หาใช้ได้ เราขอหาชื่อก่อน ต้องคนนี้ครับเพื่อนผมครับ ปอน
ยิ่ง
ซาปาต้านี่ครับผม
ยิ่งกว่าเดิมอีก
ชื่อมึง ชื่อ ชื่อชื่อมึง
ตลกแน่นอน
ชื่อมึงโคตรเหี้ยเลยปอน อ่ะ สามสองหนึ่ง
ยอ ครึงรึทรือ
ยอครึงลึกทะลือ
ยอ ครึงรึทรือ
แล้วผมลองอันนี้ดิ
One Lahore's most important two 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 deck.
ชิบหายเลย โอเคฮะ เปิดไมค์ อ่าคอน
เจ ซีบี
เออ จี ซี เจ ซี บี เออ เจ ซี บี แป๊บหนึ่งนะผม
สึกลักษณะสุถุย
เจมส์ซาแบง ซาแบง เจมส์ซาแบง ส
ตลก
สตู ดิโอ
เหี้ย
ได้ครับ มันต้องคนนี้ เดี๋ยวคนนี้ชื่อยาวมาก จะดีอ่านออกไหมเนี่ย
สฟพพิเฟือคโนกรน
ฟฟฟมีเกลือกุโนกรนเสียง ภาษาอะไรวะเนี่ย ซิริอ่านได้ทุกอย่างจริงครับ เดี๋ยวโอเค ใครวะ มันต้องคนนี้แล้ว มันต้องคนนี้แล้ว ฮาร์ดล็อกเกอร์ นี่
เหี้ย ตลกแน่
แล้วก็จุด อ่า โอเค ฮาร์ดล็อกเกอร์ เขียนไงวะ แป๊บนึงนะ ก็มีให้ดูอยู่นี่หว่า เอ ฮาร์ด อ่า วักไหมเนี่ย ล็อกเกอร์ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ
สี่
ทะเลดริททอทอเฉดทอ
เจอ ทะเลกะลิกะตอตอเตทออะไรวะ
ภาษาอังกฤษดิ
Question mark. E K N N F N Banks Human K F N.
โอเค
ภาษาหาอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ใครอีกมันมีใครอีกอะซันนี่ซีซ่า ปัมมี่
พิงกี้พาย
พิวดีพาย มันต้องคนนี้ครับผม ซีเกอร์ ทีวี รู้จักกันไหมเนี่ย โอเคครับซีเกอร์ทีวี
ขำมามพออา
กลับมาพอ คนนี้
เดี๋ยวนะภาษาอังกฤษทำไมมันมีภาษาไทยด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน มันน่าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้
เจ็ดนาทีแล้วนะ
โอเค คลิปก็ยาวแล้วนะ แล้วผมขอปิดฉากเลยดีกว่า
ด้วยคำที่ตลกที่สุดในโลก
แล้วผมขอคนหนึ่งนะผม เค อาร์ เค อ่า แป๊บหนึ่ง แนว เค อาร์ เค Channel นี่
เดี๋ยว สุดท้ายพิมพ์มั่วเลยไป แล้วก็ให้ซีดีอ่าน
จะบ้าเหรอครับ
สทซอเฉเฟือม
ชื่อคุณอ่านยากมากครับคุณแชมป์
เฮ้ยพิมพ์มั่วเลย
ไม่ไม่ คนสุดท้ายโอ้โหขาดไม่ได้ครับผม นี่ TheCNGamer ครับ คนนี้ดังมากครับผมโอ้โหไปกดติดตามเขากันได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคนะผม
ดังตรงไหนวะ เดี๋ยวนี้ชื่อตลกแล้วลบออกทำไม
โอเคนะผม ดูนะครับฟังดู
ทำชัยเฉบทำพอ
ช้ำใจเจ็บจบจอ
ทำชัยเฉบทำพอ
ทำ พ่อง
อองคำพอง
เดี๋ยวเติม
Sean May May the chairman S.
พิมพ์ไม่โทรแล้ว ก็เอา เอาห่างงงูดิ
ภาษาอังกฤษ อ้าวอ้าว
เติมด้วยเติมด้วยต่อเติมด้วยพอ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่โทรแล้วก็ออ่ะ
พอ
ทำชัยเฉบทำพ่อง
ทำใจเฉดทำพอง อ่ะ
จบพิมพ์มั่ว
โอเคนะผมนะผมพิมพ์มั่วนะผมอยากรู้ว่าซีรีจะอ่านได้ไหมนะจริงๆอะ อ่ะถ้ามึงอ่านได้มึงเก่งมากซีรี
อย่าโวเนเฟรกพสนตคอพมะสวรอมัมพอสามสิบห้าเสียพา
เดี๋ยว รอนดับดับดับได้แต่แต่
อ่าน
อย่าโวเนเฟรกพสนตะคอพมะสวอนอมัมพอสามสิบห้าเสียพเมธาห้าสิบสี่สี่หกสี่สิบหกอูสี่สิบห้าปอสี่สิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสองงี
อาจารย์คลิปจะจบแล้วจะสิบนาทีแล้ว
ก็นั่นแหละครับผมขอลาไปก่อนเป็นเกาหลีครับผมเฮ้ยผมต้องจมนี้อยู่แก่นะครับผมนี่การลืมผมกด
ก็ซับกูด้วย
Sub ด้วยมันการคลิปต่อไปครับผมลิ้นผ่านนิดหนึ่งครับวันนี้ก็สวัสดีครับ